สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมรังสิมันต์ โรม พร้อมด้วยเพื่อนๆสสจากพรรคก้าวไกลนะครับ ในวันนี้นะครับเราอยากขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อแถลงข่าวนะครับ ต่อประเด็นการเสียชีวิตนะครับ ของพลทหารเสรีบุตรวงศ์นะครับ ตามที่หลายคนคงได้ทราบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นที่ค่ายทหารสื่อสารกรุงเทพนะครับ ซึ่งพลทหารเสรีนะครับ ซึ่งมีอายุแค่เพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เข้ารับราชการทหารนะครับ จากการเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยานะครับ ปรากฏว่าในช่วงเวลาของประมาณ สองนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กันยาที่ผ่านมา ทางครอบครัวบุตรวงศ์นะครับ ก็ได้รับข่าวร้ายว่าทางพลทหารเสรีนะครับ เสียชีวิต ซึ่งจากการวินิจฉัยเบื้องต้นของทางแพทย์นะครับ ก็ปรากฏว่าทาง เอ่อ การทำงานของหัวใจนะครับ ล้มเหลว ซึ่งเพื่อนๆและครอบครัวของพลทหารเสรีก็ยืนยันกันว่าพลทหารเสรีเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง มีนิสัยจิตใจดี ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า ไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตครั้งนี้คืออะไร ทางเราในฐานะของพรรคก้าวไกล เราก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวบุตรวงศ์ และถึงแม้ทางครอบครัวบุตรวงศ์จะได้รับคำขอโทษจากทางกองทัพ ได้รับเงินเยียวยานะครับจำนวนหนึ่ง แต่ก็เป็นประเด็นปัญหาที่วันนี้ทางพรรคก้าวไกลเราอยากจะใช้พื้นที่นี้ในการตั้งคำถามว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากการบกพร่องของกองทัพในการสกรีนคนหรือคัดเลือกคนที่มีสุขภาพดี ที่จะมีความสามารถมีศักยภาพมีความพร้อมที่จะเข้ารับการเกณฑ์ทหารหรือไม่ และนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่ากองทัพไม่มีความสามารถที่จะดูแลกำลังพลให้ทั่วถึงได้รับความปลอดภัย ไม่มีใครที่จะต้องเสียชีวิตใช่หรือไม่ ที่ผ่านมาอย่างที่ทุกท่านคงทราบนะครับว่าในแต่ละปีที่มีการเกณฑ์ทหาร มีชายไทยจำนวนมากถูกเกณฑ์นะครับ หลายคนที่ถูกเกณฑ์นะครับ ก็เป็นจำนวนที่มากพอสมควรเกินกว่าแสนคน หลายคนไม่ได้ฝึกทหารอย่างจริงจัง กลายเป็นว่าต้องไปสู้กับหญ้าฆ่ากับมด ทำงานรับใช้ครอบครัวของนายพันและนายพล นี่คือปัญหาที่สั่งสมอยู่ในกองทัพมาเป็นเวลานาน หลายคนตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สำหรับพรรคก้าวไกลเรายืนยันมาตั้งแต่ในวันที่เรายังเป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่ เรายืนยันคำตอบเดิมว่าวันนี้ประเทศไทยมีความพร้อมที่จะต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เราเชื่อว่าการเกณฑ์ทหารนำมาซึ่งความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของประเทศชาติ เป็นความสูญเสียของครอบครัวที่จะให้บุตรหลานของตนเอง แทนที่จะไปทำงานที่สร้างผลิตภัณฑ์ทางเศรษฐกิจ แต่กลับต้องไปเกณฑ์ทหารที่ได้รับเงินเดือนก็ไม่ได้มากนัก แล้วไม่ได้สร้างผลผลิตใดๆให้กับประเทศ สภาพแบบนี้นำมาซึ่งความแตกสลายของครอบครัวหลายครอบครัว สภาพแบบนี้ตามที่ปรากฏในหน้าสื่อในหน้าสื่ออยู่เนืองๆว่ามีความสูญเสียทางด้านร่างกายและชีวิตให้เห็นอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุผลเหล่านี้พรรคก้าวไกลเราจึงยื่นร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหาร ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติที่จะเข้าไปแก้ไขร่างพระราชบัญญัติฉบับก่อนหน้านี้ ซึ่งเราได้มีการยื่นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สิบ เดือน ที่เรายังไม่เห็นความคืบหน้าของร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว ซึ่งในขั้นตอนปัจจุบันนะครับ เราได้ผ่านพ้นขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นแล้ว ตอนนี้อยู่ที่มือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเงิน นายกรัฐมนตรีจะต้องให้คำรับรอง จึงจะสามารถบรรจุร่างดังกล่าวในสภาเพื่อพิจารณาต่อไป เรารอมาเป็นเวลาหลายเดือน จนถึงวันนี้ผ่านไปหลายศพ เราก็ยังไม่เห็นการพิจารณาที่จะให้คำรับรองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้แต่น้อย ระหว่าง สิบ เดือนที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ที่เราเอาผู้ชายจำนวนมากไปอยู่ในกองทัพ ไปทำกิจกรรมที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจต่อประเทศ ไม่ใช่แค่ความสูญเสียต่อครอบครัวหลายๆครอบครัว แทนที่คนเหล่านี้จะไปทำมาหาเลี้ยงครอบครัวด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งอาจจะมีรายได้ที่มากกว่า แต่นี่คือโอกาสที่สูญเสียของกองทัพ ที่จะพัฒนาให้กองทัพเป็นกองทัพที่ทันสมัย เกิดการปฏิรูป ซึ่งการยกเลิกการเกณฑ์ทหารคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง คือก้าวแรกของการสร้างการปฏิรูป นี่ยังไม่นับว่าหลายชีวิตที่ต้องจบไปในระหว่างการฝึก บางรายถูกทำร้าย ดังนั้นผมจึงคิดว่า ในระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ ดองร่างของอดีตพรรคอนาคตใหม่ซึ่งวันนี้คือพรรคก้าวไกล ท่าน กำลังทำให้ตัวของท่านเอง เปื้อนเลือด จากการไม่เซ็นให้ร่างนี้ เข้าสู่การพิจารณาของสภาต่อไป ผมจึงขอใช้โอกาสนี้ ในการเรียกร้อง ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ท่าน เซ็น ร่างดังกล่าว เพื่อให้สภาได้พิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ แน่นอนว่าที่ผ่านมามันช้า แต่อย่างน้อยๆในสมัยการประชุมหน้าที่จะเกิดขึ้น เราจะได้มีโอกาส ที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้ และสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อกองทัพต่อประเทศไทยของเราต่อไป ก่อนที่จะเปิดให้สื่อมวลชนได้ตั้งคำถามผมอยากให้ทางสสวิโรจน์นะครับ ช่วยเสริมประเด็นต่อไปนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ คำถามก็คือว่าเราจำเป็นต้องใช้ทหารเกณฑ์ถึงปีละแสนกว่านายหรือเปล่า ก็ต้องถามกลับครับว่าประเทศไทยเรามีการประกาศสงครามครั้งสุดท้ายหรือครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คือถ้าเราย้อนกลับไปไม่นับว่าส่งกำลังพลไปร่วมรบไปช่วยปฏิบัติการนะครับ เรามีการยกพลข้ามพรมแดนของเราไปสู่ประเทศอื่นเนี่ยนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วมีการและและมีการประกาศสงคราม ครั้งนั้นเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กรณีพิพาทอินโดจีน ยุทธนาวีครั้งล่าสุดและครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่ยุทธนาวีเกาะช้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี่แหละฮะ การใช้กำลังพลเข้าห้ำหั่นกันเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไปจนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าหรือประมาณ หกสิบ ปีก่อน แสดงว่าอะไรฮะ หกสิบ ปีที่แล้วกับตอนนี้มิติความมั่นคงของประเทศเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่รัฐบาลไทยกองทัพไทยยังยึดติดว่าต้องเอากำลังพลเยอะๆเพื่อแสดงแสนยานุภาพให้กับใคร ทั้งหมดก็คือเพื่อแสนยานุภาพความเป็นมูลนายในระบบไพร่แอบแฝง ที่แทรกซึมอยู่ในสังคมไทยอยู่ทุกวันนี้ กำลังพลถูกใช้ไปกับอะไรบ้างครับผมเห็นอยู่ที่สามวัตถุประสงค์หนึ่งคือเอาไปรับใช้มูลนายซึ่งเป็นระดับนายพันนายพล เกษียณไปแล้ว ก็ยังต้องไปรับใช้ต่อซึ่งเป็นการเอาเปรียบข้าราชการกระทรวงอื่นด้วยซ้ำไป สอง ทำร้ายกันเอง เราจะเห็นภาพว่านายทหารยศใหญ่กว่าก็ใช้การซ่อมใช้การทำทารุณกรรมในการทำโทษนะครับที่เรียกว่าการซ่อมหรือในแวดวงเรียกว่าการแดกเขาใช้คำว่าการแดกจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นข่าวให้มีการสูญเสียการเสียชีวิตมาเป็นระยะระยะ พลเอกอภิรัชต์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าทหารเกณฑ์เป็นเหมือนน้องเล็ก แต่น้องเล็กคนนี้ถูกรังแกมาโดยตลอด ก็ไม่เห็นมีพี่คนไหนจะมาดูแลเลย ประเด็นที่สามที่ถูกเอาไปใช้กำลังพลก็คือ การเอามาใช้ในการคุกคามทำร้ายประชาชน เราลองจินตนาการสิครับว่าเราควรเห็นรถถังไปใช้ที่ไหน เราควรใช้ในการปกป้องประเทศใช่ไหมครับ แต่ปี ห้าสาม เราเห็นในกรุงเทพมหานคร กระสุนเป็นแสนแสนนัดควรใช้ยิงกับอริราชศัตรูใช่หรือไม่ เปล่าครับ เป็นแสนนัดถูกยิงที่กลางกรุงเทพมหานคร กำลังพล การปฏิบัติการสไนเปอร์ การซุ่มยิงควรใช้ในการปกปักรักษาพรมแดนจากอริราชศัตรูที่แฝงตัวเข้ามาใช่ไหมครับ แต่เราก็เห็นในปี ห้าสาม ว่าใช้ในการซุ่มยิงประชาชน วันนี้จึงยืนยันได้ว่าด้วยบริบทของความมั่นคงที่เปลี่ยนไปแล้ว และกำลังพลทหารเกณฑ์ที่เป็นแสนนายมันมากเกินไป ไม่ได้ตอบโจทย์ความมั่นคงในมิติใหม่เลย เพียงแต่เป็นการสปอยให้เหล่านายพลเนี่ยอิ่มเอมกับวัฒนธรรมเดิมๆ วัฒนธรรมแบบมูลนายที่ดูประชาชนดูแคลนประชาชนเป็นไพร่ ณ วันนี้ผมยืนยันครับว่าต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้แล้ว และเปิดให้ประชาชนที่พร้อม ผมยอมรับพวกเรายอมรับครับ พรรคก้าวไกลยอมรับว่ามีคนที่อยากเป็น ก็ใช้ความสมัครใจให้คนที่เขาอยากเป็นเข้ามาเป็น และในจำนวนที่พอดี โดยที่รัฐบาลและกองทัพสามารถดูแลสวัสดิภาพ สร้างสวัสดิการ สร้างเส้นทางอาชีพการเติบโตให้เขาได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับคือหนทางที่ควรจะเป็น และจะได้ทหารที่มีคุณภาพเป็น smart soldier เป็นทหารในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่พร้อมปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ขอบพระคุณครับ
ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการเสนอร่างของพรรคก้าวไกล นี่ไม่ใช่การยกเลิกกองทัพ แต่เป็นการทำให้กองทัพไปสู่ความทันสมัย คือการทำให้กองทัพเป็นของประชาชน และเราจะไม่ต้องพบเจอกับความสูญเสียอีกต่อไป